เกมของเราก็มีชื่อว่าขึ้นแล้วต่อให้ได้ ขึ้นมาสิ
หัวใจ
หัวไหล่
หัวนม
หัวไหล่ตูดหัว
หัวดอก
หัว
สีเหลือง
สีดำ
ม่วง
สีชมพู
สีขาว
สีชมพู
ตู้โทรศัพท์
ตู้คอนเทนเนอร์
ตู้โชว์
ตู้หน้าต่างตู้หน้าต่าง
ตู้หน้าต่าง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ channel
สมใจอยาก
นิวจิ๋ว
ไปแรกโอเควันนี้นะคะเรามีเกมมาเล่นนะคะซึ่งเกมนี้ง่ายมากๆนะคะ
โอ้โห
เราจะให้คำ
อะไร เกมของเราก็มีชื่อว่าขึ้นแล้วต่อให้ได้
จะเสียงดังทำไม
เดี๋ยวผมจะมีคำพูดหนึ่งผมจะขึ้นมาคำหนึ่งคือเหมือนแบบว่า
โอเคเริ่มเลย
ไม่ผมจะขึ้นมาคำหนึ่งแล้วพี่ก็ต่อให้ได้ถ้าไม่มีคนผิดก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะมีคนผิด
ได้
คำห้ามซ้ำ ถ้าซ้ำจะโดนแบบนี้
อุ้ยกูก็เก่งถ้าเต็มที่
อันนี้ถือว่าเป็นการถือการโดนทำโทษใช่ไหม
ใช่ถ้าซ้ำจะโดนแบบนี้และถ้าพูดไม่ได้อย่างเงี้ยคือแบบก็อึกกระอักแบบ อะไรก็โดนแบบนี้ โดนแบบนี้
อันนี้พี่พูดผิดแล้วใช่ไหม อันนี้พี่พูดผิดแล้วใช่ไหม
อันนี้ทดสอบไปดูแล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่แบบว่าพูดมาแล้วแบบว่าเป็นคำที่แบบมันไม่มีความหมายก็จะโดนแบบนี้
ตบกูยังลูก
โดนเหมือนกันหมด
อ๋อสามแบบนี้จะโดนแบบนี้หมดเลยถ้าผิดแล้วนะ
อย่าให้โดนนะ
ลืมตั้งแต่ทีแรกแล้ว
ผมรู้พี่เก่งอย่าให้โดนเอาเริ่มผมก่อนนะ นึกคำอยู่
โอ้มันรอจังหวะแล้วเนี่ย
โทษ <laughs>
แ
ปีที่แล้ว
ปีใหม่
ปีนี้
ปีโน้น
ปีกาย
ปีวะลือปีวะลือ
เอาดิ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 ปีมาลื้อที่ไหน
ปีมาลื้อคืออะไรอ่ะ
หนูคิดไม่ออก
ขอบคุณใหม่
แล้วมันมีปีอะไรอีกวะ
ต่อไปตาหนูใช่ไหมต้นหญ้า
ว้าย
อะไร ไว้ทำไม
ต้นหญ้าอะไรวะ
ก็ต้นไงต้นไง
ต้นข้าวต้นอะไร
เอาใหม่ไหมแก้มือไหม
โอเคเอาใหม่
โอเคดูเริ่มใหม่นะ
ให้โอกาสเขาให้โอกาสเขาหน่อยเขาได้รับสารแบบสีเขียวเยอะไปแล้วรู้สึกอ๋อ
จูเลยนะ ควันหลงเยอะ
มีการว้าย
ว้าย ก็คิดว่าคำขึ้นต้นมาเป็นต้นหญ้าแล้วคุณจะต้นหญ้าอะไรวะ
คำเดียวที่เป็นพยางค์เดียวที่
อ๋อ
ของหนูนะน้ำใจ
น้ำตาล
น้ำปลา
น้ำอ้อย
น้ำมะนาว
น้ำเขียว
น้ำลาย
น้ำแดง
น้ำส้มน้ำแตกน้ำแตก
น้ำบูด
น้ำอสุจิน้ำอสุจิ
น้ำโซดา
น้ำคลอง
น้ำหมัก
น้ำขี้โคลน
น้ำลาย
น้ำทะเล เอาไปเลยคุณแม่
โอ้ย
ซ้ำก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เลยถ้าซ้ำก็จะโดนแบบอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละโดนอย่างนี้เลย
ซ้ำนะตัว
ยังไงนะยังไงนะ
อย่างเงี้ย บอกจะจำดิ
สลับที่ดิ
เอาพี่แพรวเริ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะนึกไม่ออกเลยมึนเลยอ่ะ
คำว่าอะไรคำว่าอะไร เอานึก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอานึก
โอ้มึงก็แขนเธอเกิน
ตัวนึกไม่ออกเอาหัวก็ได้
อ่ะ
ขึ้นมา
หัวใจ
หัวไหล่
หัวนม
หัวไหล่ตูดหัว
หัวดอก
หัว เฮ้ยเฮ้ย มันก็เยอะแยะ นึกไม่ออกว่ะ
เออ
เอาเยอะนะ
เอา
ยัง
อ่ะแค้นมากตอนเนี้ย
สีเขียว
สีใช่ไหมได้ได้ได้ถามอยู่สีใช่ไหมเออสีแดง
สีส้มสีเหลือง
สีด
สีม่วง
สีชมพู
สีขาว
ำสีชมพู มันหมดแล้ว
ยัง สีโอรสสีแสดสีสกู้สีสกู้
สีแสด
สีสกู้
แปลว่า
สีเหลือง
สีอะไรสีอะไรสีสกูไม่รู้จัก
เยอะแยะสีอ่ะ
โอ้
เอาผมใช่ไหม
เอาอีกรอบเหรอเอาอีกรอบเหรอ
เอาอีกรอบหนึ่ง
ไปกินน้ำก่อนได้ไหมอะ ไม่ไหวแล้วใช่ไหมปวดหัวแล้วไม่ไหวแล้ว
ตู้เย็น
ตู้โทรทัศน์ตู้รถไฟ
ตู้ดิเลกตู้ดิเลก
ตู้กับข้าวตู้อะไร เอาดิ
ตู้เครื่องแป้ง ตู้โทรศัพท์
ตู้คอนเทนเนอร์
ตู้โชว์
ตู้หน้าต่างตู้หน้าต่าง
ตู้หน้าตา
ไม่ได้นะคุณแม่
ทำไมมันคิดไม่ออกวะ สมองหนูไปอยู่กับหนู
เอาดิเอาดิ
เอาตาหนูเหร
เออ
ประมาณ
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าขาว
ผ้าใบ
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขนหนู
ผ้าใช้แล้ว
ผ้าฝ้าย
อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะตีแม่กระเทือนลูกไหมเนี่ย
สมองอยู่กับลูกหมดไง
เชิญครับช้าโดนช้าโดน
อ๋อคนละฝั่งอะไรวะรถเก๋ง
รถมอเตอร์ไซค์
รถเกวียน
รถจักรยานรถช็อกโกแลต
รถวานิลลาร
ถไถ
รถตู้
รถหวาน
รถขม
รถสิบล้อรถแลม
รถไปแล้ว
รถจืด
เดี๋ยวนะรถไปแล้ว
เอาได้อยู่รถได้อยู่ลงไปแล้วรอด้วยได้ รถจืดรถจืด
ตุ๊กรถมาแล้ว
อุ้ยของกูคิดไว้อยู่ในหัวอยู่รถยังไม่มา
รถเมมอ
รถเลยไปแล้ว รถประจำทาง
รถไกลหว่า
รถเกี่ยว
รถกูเอง
รถดง
รถสิบล้อรถสิบล้อ
รถปาเจโร่
ไปแล้ว
รถสิบล้อ กูมารถปาเจโร่แล้วอะ อีกหน่อยหนึ่งรีโวต้องออกแล้วกูดูตรงอ้าวพี่เอิร์ธ
โอเค
มาสุดท้าย
ง่ายๆครับเพราะทุกคนน่าจะเคยอยู่คำนี้ คำว่าหลับไหล
หลับตา
หลับปุ๋ยหลับลึก
หลับแล้ว
หลับยาว
หลับยังหลับลัก
หลับไง
หลับลึก
หลับไม่วะหลับจริงปะเนี่ย
หลับรู้เว้ย
หลับก็บอกกันดิ
หลับแล้วไง หลับไปตอนไหนเนี่ย
โอ้ยหลับโอ้ยหลับ
เอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้
เอาเหรอ ข้างหลังเริ่มเลอะเลือน โอเค
ยากตัวเอง
ฝากกดไลค์ช่องผมไม่อยากเลยนะครับผมนี่เลยตามนี่เลยโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.